สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับกับรายการและ
และ บนและ
บนและ กับผมนายณพงศ์กีสุครับ
ผมนายพนุวัฒน์โตทองครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญแบบสุดพิเศษเลยครับ กับประธานพรรคมิติใหม่ปวครับกับนายณพงศ์ปานเสียงครับขอเชิญเลยครับตบมือด้วยครับตบมือครับตบมือตบมือ
พอครับพอครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอนโยบายของพรรคมิติใหม่ปวนะครับ ก็จะเป็นข้อแรกเลยนะครับ แล้วก็จะสร้างคุณลักษณะ 5 สให้กับโรงเรียนเรานะครับ
5 สคืออะไรครับ
ก็5 สนะครับ ก็จะมี สะอาดนะครับ สะดวกครับ สะสางครับ สร้างลักษณะนิสัยและสุขลักษณะอนามัยนะครับ ครับผม ครับ
สะดวกคืออะไรครับ
ก็สะดวกก็อาจจะเป็นว่า เข้าห้องน้ำแล้วสะดวกคือแบบ ก็มีครบครับกรก็ล็อกได้ดี น้ำก็ไหลสะดวกอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วแบบโรงเรียนสะอาดไหมครับ
ครับ สะอาดก็คือว่าเราจะเน้นการแต่งกายที่สะอาดไม่ซกมกและไม่สกปรกนะครับ
ผมว่า
ส่วนข้อ2นะครับ การจัดสารพันยามเช้านะครับ ก็จะเป็นการจัดรายการวิทยุนะครับ ให้ ชาวปทุมวิทยาทุกคนได้โทรเข้ามาขอเพลงหรือไม่ก็วิ่งมาขอเพลงที่ห้องทูบีได้นะครับ
ทำไมต้องเป็นห้องทูบีครับกระจายเสียงจากตรงไหนครับ
ก็ ที่ทำการพรรคเรายังไม่มีที่แน่นอนนะครับ
เป็นห้องเกษตรไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับสัญญาณไม่ถึงครับ
อ๋อสัญญาณไม่ถึง
ไกลความเจริญ ส่วนข้อ3นะครับ ก็จะเป็นการเปิดบ้านปทุมวิไลปีที่2 นะครับ
จะเปิดทำไมครับ เปิดทุกเช้าเนี่ยครับประตูเนี่ยครับ
ก็เหมือนกับว่า คือว่าเอาแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ เข้ามาจัดซุ้มเพื่อให้แบบให้ความรู้หรือแสดงผลงานของแต่ละกลุ่มสาระนะครับ เพื่อให้แบบน้องๆที่ต้องการจะศึกษาต่อหรือ ต้องการจะศึกษาต่อนะครับ ได้เข้ามาดูงานของแต่ละกลุ่มสาระครับ ก็จะเปิดโอกาสให้โรงเรียนหลายๆโรงเรียนได้เข้ามาดูกันว่า ว่าต้องการศึกษาต่อในสายอะไร ครับ ก็ส่วนข้อ4นะครับ ก็จะจัดการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งและสตริงนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า ให้ คือว่าโรงเรียนเราครับ จะมีนักดนตรีและนักร้องมากมาย ก็คือรวมกลุ่มกันมา
อย่างวง The Effort ใช่ไหมครับ
แล้วก็
ที่ร้องเพลงแม้และถึงแม้วันเวลาอ่อนอยู่
ยุบโดนยุบไปแล้วครับ เลิกร้องไปแล้ว ก็มือกีตาร์ของ กินเป็นเกย์ครับ
โอ้โห
ก็คือว่ารวบรวมตัวกันมาเนี่ย ก็
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ครับ
ที่ผมได้ไกลตัว
ก็จะเป็นครับ
ครับ อ๋ออ๋ออะไรครับแม่อ๋อซื้อกับข้าวอ๋อเดี๋ยวไปครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวครับถ่าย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 รายการครับแค่นี้ครับ
ครับ ก็ ปกติครับก็จะให้มาแข่งขันกันแล้วก็ จะมีเงินรางวัลให้นะครับเงินรางวัลพร้อมถ้วยนะครับ
รางวัลเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่ครับว่า
พูดอะไรครับ
ถ้วยน้ำพริกครับก็เราก็จะเก็บ
อ๋อ
ขายโบสกันอะไรประมาณนี้พอ
ขวดละเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวค่อยคิดได้ป่ะครับเสนออยู่อย่าเพิ่งกวนเนี่ยอย่าเพิ่งกวนหุบปากไป
โอเคครับ ผมขอโทษครับ
ก็ พอได้เสร็จแล้วนะครับก็จะมีเงินรางวัลมีอะไรจะจัดเป็นรูปธรรมกว่าทุกปีนะครับก็จะมอบรางวัลให้เห็น
อยากเดียวรูปประคำบ้างครับ
เคยตายครับ ก็ส่วนข้อ5นะครับเราก็จะปรับปรุงระบบน้ำประปาในโรงเรียนนะครับก็ ไหล
ลอกท่อใหม่เหรอเรื่องอะไรครับ
โรงเรียนใช้น้ำบาดาลไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ละ
เห็นเด็กกินกันอยู่
ก็ อะไรนะครับ ไม่อ๋อก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับก็เราก็จะ <laughs> ทำให้น้ำประปาไหลทั้งโรงเรียนก็คือว่าแบบบางครั้งก็ล้างหน้า ฟอกสบู่ฟอกโฟมเสร็จแล้วแต่น้ำไม่ไหลแล้วก็จะปรับปรุงให้น้ำมันไหลได้สะดวกขึ้นให้อะไรขึ้นประมาณนี้นะครับ
เนี่ยวันนั้นเพื่อนผมครับชนินคุดรอดครับเขาวันนั้นเขาเข้าน้ำไม่ไหลต้องให้ผมไปซื้อ
แล้วทำไงครับ
น้ำมาให้โอ้โหเสียเลย
ขวดเท่าไหร่ครับ
คนละ7 บาท
นั่นแหละครับคือตัวปัญหาเพราะน้ำกินเอาไปล้างตูดไม่ดีนะ
ผมยังสงสัยเลยว่าบ้านเขาไม่มีห้องน้ำเหรอต้องมาขี้ทุกเช้าเหรอครับ
แล้วน้ำไม่เย็นเหรอครับนะ
ก็
ล้างตูดเลย
สำหรับชาวปทุมวิไลที่ มีปัญหาที่บ้านส้วมตันมาเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนทุกเช้านะครับ
ทำไมต้องกูเนี่ย
ก็ เราก็จะทำระบบน้ำประปาให้ ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับก็ส่วนข้อที่6นะครับคือข้อต่อไปนะครับ
ต่อไปครับ ผมไม่ได้ข้อย้อนกลับนะครับ
เราจะจัดกิจกรรมค่ายอาสานะครับก็จะพาน้องไปทัศนศึกษาครับก็อาจจะมีการ ค้างคืนนะครับก็อาจจะเป็น3วัน2คืนคือแบบไปทำกิจกรรมไปทำประโยชน์ให้กับชุมชนนั้นอาจจะไปปล่อยโคแถวพระราม2อะไรครับแถวสวนจตุจักรประมาณนี้
มันมีโคให้ปล่อยด้วยครับ
มีครับ
เห็นเจอมีใต้ต้นขนุนอะโคชนิดเดียวกันไหมครับ
แต่ คนละชนิดนะครับโคชนิดนี้อยู่ท้ายรถบรรทุกครับ รถแต่งรถอะไรที่วิ่งไปวิ่งมา
อ๋อ
อ๋อ
สงกรานต์
ครับใช่ครับสงกรานต์นี่บึ้มมากเลยครับ
นั่นมันโคโยตี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับโคครับโคไฟไหม้เนี่ยเพียบเลย
อ๋อ อ๋อคอนดองเพชรใช่ไหมครับ
ไปสงกรานต์ ครับ
อ๋อเขาแบบเขาจะยุบแล้วดิ
อ๋อ
ไฟไหม้แล้วสงกรานต์ไฟไหม้
อ๋อไฟไหม้
ก็ต่อไปเป็นการจัดกิจกรรม Thailand Got ขอโทษครับ ก็จะเป็นปทุมวิไล Got Talent ก็จะคล้ายๆกับ Thailand Got Talent นะครับ ก็จะหากรรมการกิตติมศักดิ์3คน อาจจะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการก็ได้นะครับ ก็จะไปร่วมตัดสินในการแข่งครั้งนี้นะครับ ก็การแข่งนี้จะไม่เน้นหน้าตาจะไม่เน้นอะไรแล้วคือเราเน้นความสามารถครับ จะแตกต่างจากปทุมวิไลอะไรนะ PW Idol นะครับ PW Idol ส่วนมากก็จะเน้นหน้าตานะครับ
แข่งได้ทุกประเภทใช่ไหมครับ
ได้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุคือว่าเราจะมา mix รวมกันและหาหนึ่งในนั้นที่เด่นที่สุดเลยนะครับก็
มีเงิน
มี
ให้
เงินรางวัลให้แน่นอน
เท่าไหร่ครับ
ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีงบเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างคุณนี่ก็ประกวดได้ประกวดได้หมดแหละครับ ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุ ส่วนข้อที่8นะครับ แข่งขันฟุตซอลกระชับมิตรนะครับ หลายท่านอาจจะยังสงสัยว่า เฮ้ยมึงพูดเนี่ยจัดจริงหรือเปล่าครับ รับรองว่า จริงแน่นอนครับ ดูจากข้างล่างนะครับ ตั้งให้เห็นอย่างชัดๆเลยนะครับ ว่าเราจัดกันแน่ๆครับ ก็คือว่าเราก็อาจจะมี ตอนแรกครับ คือว่าเราจัดเฉพาะผู้ชายเดียวแล้วคราวนี้ก็มีผู้หญิงเอ้ยมีแต่กิจกรรมผู้ชายอะไรประมาณนี้เราก็เลยอาจจะจัดฟุตซอลหญิงขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ จะแบ่งเป็นตามระดับสายชั้นก็คือว่าม.ต้นนะครับ ก็รวมกันมา 11 คน เอ้ย 7 คนประมาณครับ7 คน ก็ได้ทีมหนึ่งแล้วก็มาสมัคร มาสมัคร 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 ครับ ก็พอมาสมัครปุ๊บก็รอวันแข่งนะครับ
แล้วจัดช่วงไหนของเทอมครับ
ก็ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เสาร์อาทิตย์เหรอ
อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์ครับ
แล้วเด็กไม่ต้องเรียนเหรอครับ
ไม่ต้องเรียนครับ ใครเรียนก็เรียนไปนะครับ ก็ส่วนหลายคนอาจจะสงสัยเรื่องปทุมวิไล Got Talent กับ PW Idol นะครับ ว่าจะจัดกันยังไงว่ามันต้องมี2กิจกรรม ไม่มีปัญหาครับเรื่องนี้ แล้วอาจจะจัดปทุมวิไล Got Talent ไว้เทอม2 PW Idol ไว้เทอม1 หรือไม่ก็ PW Idol ไว้เทอม2ปทุมวิไล Got Talent ไว้เทอม1นะครับ เรา นโยบายของเรานะครับ ก็จะ เราจะทำให้ตรงเป้าหมายกับเอกลักษณ์ของโรงเรียนนะครับ ก็คือว่าเอกลักษณ์ของโรงเรียนเรา อะไรครับเขาเรียกว่าอะไรครับ
โรงเรียนต้นแบบ to be number one ครับ
เอกลักษณ์ของโรงเรียน ครับเอกลักษณ์ของโรงเรียนเราคือโรงเรียนต้นแบบ to be number one นะครับ ก็นโยบายของเราก็ ส่วนมากก็จะอยู่ใน เขาเรียกอะไรครับ เขาเรียก คือเอาใหม่นะครับ คือรีคือเมื่อกี้คิดว่าผมไม่ได้พูดนะครับ ก็คือว่า นโยบายเราจะเน้น และตรงตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนปทุมวิไลครับ คือโรงเรียนต้นแบบ to be number one นะครับ คือทำตามโครงการของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะขอจบการนำเสนอนโยบายของผมแค่นี้นะครับ ยังไงก็ ขอฝากเบอร์ 3 ไว้ในดวงใจ ของทุกคนนะครับ ก็มีปัญหาหรือต้องการปรึกษาเรื่องอะไรนะครับ ก็ไปที่เพจของเรานะครับ เข้า Facebook นะครับ www นะครับ ก็ www แล้วครับ จุด facebook.com/ มิติใหม่ PW นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปตรงไอ หัวมุมไอมุมข้างบนอ่ะ แล้วก็ไปกดค้นหาเขียนว่ามิติใหม่ปวครับ
แล้วถ้าเพื่อนบางคนเขายังเล่นไม่เล่นเฟซบุ๊กเขาเล่นไฮไฟมีไหมครับ
ไฮไฟเราไม่มีนะครับมีแต
ยุบไปแล้วยุบ่ไปแล้วเหรอครับ
MSN นะฮะ
อ๋อ
ครับไฮไฟไม่ต้องไปหานะครับ เราเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ นำเสนอนโยบายใหม่ๆ ได้แสดงความคิดเห็นกับพรรคของเรานะครับ ว่าส่วนไหนควรปรับปรุง ส่วนไหนไม่ควรปรับปรุงนะครับสำหรับวันนี้ผมขอปิดรายการเองเลยก็แล้วกันนะครับ ครับ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับมีคนเขาถามมาว่าในพรรคมีใครบ้างครับ
ในพรรคนะครับ ถ้าถามว่าความเป็นมาพรรคเป็นยังไงนะครับ ก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นและเป้าหมายเดียวกัน คือต้องการพัฒนาโรงเรียนปทุมวิไลนะครับ ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบและเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด ปทุมวิไลที่มีชื่อเสียงนะครับ ไม่ใช่ในทางลบแต่เป็นในทางบวกนะครับ ก็นำโดยผมนะครับนายณัฐพงษ์ปานเสียงนะครับ และอีกมากมายนะครับ ติดตามดูได้ในบอร์ด ติดตามดูได้ในบอร์ดนะครับจะตั้งอยู่ทางหน้าตึก2ก็ดี ไอ้นี่ก็ดีนะครับ อย่าลืมครับในเพจเราก็มีนะครับ ครับผม
เกมแล้ว
ถ้าผมไม่ได้เป็นถ้าผมได้เป็นนะครับถ้าผมไม่ได้เป็นอย่างไรก็ตามผมจะเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ให้โอกาสผมได้เข้ามาทำงานเพื่อพัฒนาปทุมวิไลครับ เชื่อใจผมดูจากหน้าผม เราพร้อมแล้วที่จะทำประโยชน์และนำความก้าวหน้ามาสู่ปทุมวิไลนะครับ ทำงานหนักสู้งานจริงไม่ทิ้งปวครับ เบอร์ 3 นะครับ มิติใหม่แห่งการพัฒนานำความก้าวหน้าสู่ปทุมวิไลอย่าลืมกดเพจผมนะครับ เชื่อผมกดเพจผมเลือกผม แล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณครับ